โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Torchlight Infinite นะท่านผู้ชมนะ หลายคนเนี่ยเคยนะครับและได้ยินนะครับในส่วนของเกม Torchlight กันมาแล้วนะครับ มันเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ ที เอส นะท่านผู้ชมนะ ไม่พูดว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ ที เอส สิต้องพูดว่าเป็นเกม อาร์ ที เอส รุ่นบุกเบิกเก่าแก่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ตีคู่มากับเจ้าตัว Diablo เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตั้งแต่ Diablo หนึ่ง สอง สาม Resurrected แล้วก็ Diablo สี่ ที่กำลังจะเข้า Diablo Immortal นะท่านผู้ชมนะ ก็ตัวนี้เนี่ยเข้ามาตีคู่แข่งกับเจ้าตัว Diablo Immortal เลยนั่นก็คือเจ้าตัวเช่า อ่าภาคภาคนะครับภาค Torchlight Infinite นะครับซึ่งมันมี Torchlight หนึ่ง สอง สาม มาอยู่แล้วมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เราพูดนานกันไปแล้ว กดไปเลยครับ Start นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ตัวนี้เป็น Early Access นะท่านผู้ชม The fuck ไหม เฮ้ boy มาท่านผู้ชมนะ มันก็มีหลายอาชีพนะครับท่านผู้ชมนี่มีหลายอาชีพเลย มี Berserker นะครับ มีอ่าเดอ่าอะไรนะ Deviant Shot นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของ Frostfire นะครับนี่หลายอาชีพนะครับโจมตีระยะใกล้ระยะไกลอย่างเงี้ยนี่ฮะ นี่นะครับ Command Moto นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ ผมจะมาเล่นในส่วนของเจ้าตัว Command Moto แล้วกันเนาะตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้แล้วกด next step เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปนะฮะ ไป กด start ฮะ เฮีย boy กดตรึงกดตรึง มาท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ไปโหลดกันมาได้นะฮะ นี่เขาก็จะเปิดเป็น cutscene มาให้ดูนะครับ ผมไม่ดูนะครับ <laughs> ลุยเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาไอ้สัส พูดมานานโพด เอาอะ มาท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ ping สี่ร้อย เลยนะครับ ที่จริงภาพมันสวยกว่านี้นะแต่ผมจะปรับภาพนะครับ เดี๋ยว เอ่อ มันปรับได้ไหมวะ แป๊บนึง มันปรับได้แต่เราต้องจบเกมนี้ก่อนไหมอ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้ฝั่งขวามือ ขออนุญาตปรับภาพสักแป๊บหนึ่งครับ เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส เนาะ แล้วก็ผมจะใช้ render ภาพเป็น Ultra Clear เป็น เอช ดี ไหม Ultra Clear เนี่ย Ultimate เลือก Ultimate ให้หมดนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ boy นี่ อันนี้ภาพสวยเลยนะ เยสโคตรสวยโคตรตรึง เฮ้ ไปคนดูทีนี้เราก็เดินไปนะ มันจะมี skill ให้ใช้นะ มันเหมือนเล่น Diablo Immortal แหละคนดู ในตัวผมมันสามารถที่จะเสก ในส่วนของเอ่อ มอนมาได้นะครับ ตัวนี้มันจะเหมือนในอะไรนะไอตัวอาชีพอะไร Necromancer นะครับใน Diablo นะคนดูนะ ก็ตรึง ไป เปิดทางครับ นี่มี skill ให้ใช้นะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้เราต้องลาก skill ขึ้นมานะครับ ลากปุ๊บ บวกไปฮะ install skill ลงนะครับ <laughs> อะไร fuck boy มา เสก ลูกน้องมาเลยเสกลูกน้องมากระทืบไป <laughs> มันเป็นอาชีพที่สบายจังวะดีไอ ไอตัว Necro มันยังต้องตีนะแต่ตัวนี้แม่งเสกลูกน้องมากระทืบเขาอย่างเดียว นะครับมันก็จะมีในส่วนของการทำ quest นะเป็น quest main เราอยู่แล้วนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะซ้ายมือเห็นไหมมี story นะครับมีทำ quest หลัก quest quest รองได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะแผนที่ก็จะอยู่มุมบนซ้ายมือเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยกินสเปคนะครับท่านผู้ชมนะ มือถือ gaming phone น่ะของพี่นะครับเล่นได้สบายตูด เออมันก็ gaming phone เนาะทีนี้มันก็ไปแปะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็มีในส่วนของ ROG Phone หก มาใหม่ด้วยนะครับไปซื้อกันได้นะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเหมือนกันเลย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
เฮียบอย อืมเอาลง สวย very good boy ไปตามทางฮะ นี่มันก็จะมีในส่วนของการใช้ยาได้ด้วยนะครับแต่ตัวเราจะไม่ค่อยถึกนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรอะ โอ้ยเหี้ยกูจะตาย เอาดีเอาดี แม่งไม่แม่งไม่เดินตีใครเลยนี่หว่าตัวเราเนี่ย เดินหลบเฉยๆแล้วก็เสกมอนมาลงนะฮะไปด้านบนครับมุมนี้ เฮ้ยโว้ยมาดิปะ เสกครับเสกได้สูงสุดกี่ตัวสามตัวเหรอ เออสามตัวนะ ว่าสามตัวก็เพียงพอแล้วคนดู ยืนชิวๆริมซ้ายได้แล้ว เฮ้ยทำไมเราใช้ skill อะไรเรื่อยๆเลยวะ เออ หุ่นเราแปลงร่างมาโอ้ยหุ่นกูโคตรข้างไอ้สัส เปิดได้สี่ตัวเฉยเลยหุ่นตอนนี้ หุ่นคลั่งหุ่นคลั่ง เฮ้ยโอ้อะไรอะ น้องๆนี่ก็คือตัวอะไรอะ ตะขาบหรือ หรือว่าเมียพี่ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไอ้จัดเมียกูเฮียอะไร <laughs> กูโดนตบเนี่ยเนี่ยเอาไม่ใช่นะครับน้องๆไม่ใช่เมียพี่นะครับตัวนี้เออ ไหนมอนมันอยู่ไหนนี่นี่นี่โอ้โหเราแม่งเดินชิวๆเลย ยืนชิวๆริมสระนะคนดูดูจ้ะ ไอตัวโกเลมเราลูกน้องเราแม่งบริการเราแม่งยืนลายล้อมอ่ะ ประเคนหมัดโอ้โหรัวรัวรัวนัวโอ้โหเชี่ยโคตรโกงอ่ะชีพโคตรโกง เอาอ่ะ ขอให้ทำทำตัวเราแข็งแข็งพอเฮ้ยนี่มันแสงอะไรอ่ะ ฮะไอ้นี่ใครอ่ะ นางฟ้านางฟ้าคนดู โอ้ <coughs> โหเห็นดากเลยไหมเนี่ยอือหือ มันยังเป็น Early Access อยู่นะครับ มันยังไม่มีเสียงพากย์นะครับ มันมีแต่เสียงซาวมานะครับ จับมือแตะมือสักหน่อย นี่ เจเตอร์ พากูไปสวรรค์แล้วว่า ได้ดูเก่งในนางฟ้าด้วย บอกเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสาม มา นี่เปิดมาแล้วนะครับ เราก็เปิดมาอยู่ในที่ไหนไม่รู้นะครับ เราต้องมาคุยกับอ่าอาริว่านะครับท่านผู้ชมนะเขาจะเป็นในส่วนของ quest แล้วนะทีนี้นะคนดูนะเฮ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเจ้าตัวจอภาพสีสวยๆขึ้นหน่อยนะครับ นี่ quest นะ เวลาเรากดมุมซ้ายมือนะเขาก็จะบอกทางไปนะครับ โอเค ไปฮะ <coughs> ในส่วนของ Gaming Phone นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันในการที่จะเพิ่มแสงสว่างนะครับเขาเรียกว่าเป็นจอ เอช ดี อาร์ นะครับ แบบเป็น เอช ดี อาร์ ขึ้นมาทำให้เราแบบมองภาพในมุมมืดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นะแล้วก็เพิ่มในส่วนของสีสันให้มันงดงามยิ่งขึ้นนะ บอกเลยว่าโคตรตรึง ที่ชอบมือถือ Gaming Phone ก็เพราะอย่างนี้นะครับ เพราะว่า Gaming Phone พวกนี้มันมีฟังก์ชันพวกนี้แหละนะฮะ เป็นข้อได้เปรียบนะครับ นี่แล้วก็ไปตามทางนะ ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือบนเนี่ยจะบอกในส่วนของ แต่ที่ quest ที่เราต้องไปนะครับ มันจะกระพริบ นี่มีการใช้ up skill เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ไหนนะ บวก skill เพิ่มใช่ไหม อันนี้ยังไม่ยังไม่ unlock นะ ต้องเพิ่ม skill เข้ามา โอเค นี่ก็เป็น skill นะครับ ต่อมานะครับ ที่เราจะใช้ได้นะครับ ในในในกระเป๋าแล้วนะ โอ้โหโอเค skill สองอะไรอ่ะ มันมี skill ให้ใช้ตั้งสี่ skill นะ แล้วก็ skill ในส่วนของยาอีกหนึ่ง skill ก็ลงมาเป็นห้านะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยแม่งสุดจัดประหลัดบอก ขนาดสุดจัดขนาดนี้ประหลัดยังไม่ลาออกเลย เฮ้ยอะไรวะ ไป let's go อันนี้เป็นกระโดดนะครับ ตัวเรามันโจมตีไม่ได้ว่ะ คุยสักหน่อยนะครับ เป็นทหารนะครับคุณดูนะ โดดเข้าไปกลางวงล้อมเลยดีไหม โดดเข้าไปกลางวงล้อมอะไรอะ มีโอมีโอเข้า นี่เราต้องช่วยทหารเราโจมตีนะครับคุณดูนะ โดดเข้าไปครับ แบม ไอตัวเราแม่ง มันไม่ตีไง คุยกันครับตอนนี้ เฮ้ย คุยกับแม่ทัพนิดหน่อย แม่ทัพยังพอทน แต่ถ้ากูทับมึงแล้วก็ ร้องไม่ทนไม่ทนแน่นอน <laughs> ไอ้ยังเป็นโคตรกามเลย ตัวทีนะครับน้องๆที่พี่สกามไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะทำการแบบตีมอนนะแถวนี้นะครับ โอเค มันไม่นัวว่ะอาชีพเราอะแต่แม่งสบายมันสบายเกินไปอาชีพเรานะครับ <laughs> แม่งเอ้ย มันเกินปุยมุ้ย <coughs> มาฮะ ตอนนี้ เตะคนมาเพิ่มครับ เย่ตรึโคตรตรึงว่ะ สักครู่หนึ่งนะฮะคนดูนะ ไปเดินต่อไปฮะ อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเราต้องเดินตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ เกมมันไม่ได้เล่นยากนะครับช่วงแรกๆนะ ของอะไรมันก็ต้องแทบไม่ต้องหาเยอะเลย นี่มันจะมีในส่วนของเริ่มเก็บของแล้วไว้ขับเนี่ย กดกระเป๋าเข้ามานี่มีการใส่เริ่มใส่ของแล้วนะ เห็นไหม ใส่สองมือนะคนดูนะเออ ถือตั้งสองมือแต่กูก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้ใช้ตีเหมือนเดิมนะครับมันไม่ไม่เกิดประโยชน์เลยเลย <laughs> ถือทำไมค้อนเนี่ยฮะ achievement Archer Smith นะ ตีเล็กอย่างเดียวเสกตัวมันช่วยตี นี่แม้จะมีของตกนะครับตามพื้นแล้วนะคนดูนะเราเก็บของขึ้นมาแล้วก็ดูนะครับว่าของอะไรนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่นี่เห็นไหมพวกปอกของปอกแขนอะไรใส่พวกบวกเขาจะบวกนู่นบวกนี่ไปนะครับ นี่ จะบวกค่าตัวเราไปนะ บวกเลือดบวกอะไรแต่ว่าผมว่าอาชีพผมต้องเน้นเน้นถึกแน่เลยเน้นถึกนะ งั้นเน้นมีเลือดนะครับเลือดเยอะๆยืนนานๆหน่อย นี่ เสกได้สามตัว ถ้ามันเสกได้มากกว่านั้นก็คงดีนะครับ แต่ผมโดนมอนลุมมันจะทำการแปลงร่างแบบเมื่อกี้นี่แหละ เอาเฮียบอสเหรอวะ อ้าวมาดิ เข้าไปนัวกลางวงด้วยดิ เออเอาด้วย กลางวงล้อมกลางวงล้อม เกินปุยเนาะ ของตกเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยบอสลงว่ะ ดูบอสลงเนี่ย ไอ้เหี้ยบอสหมอบไปจัดโดนกูเข้าไป มามามา เออตายแล้วนะ ตายแล้วนะ แดมบอย ก็ตรึงก็ตรึงเฮ้ยเก็บของมาว่ะคนดู มีอะไรนะของอะไรนี่ เฮ้ยพูดไม่ได้ไม่ได้มันไม่ใช่อาชีพเรานี่ใส่ชุดเกราะเข้าไปครับเยตรู มีตัวอะไรอ่ะมี cutscene ด้วย ลีนเข้ามาครับทีนี้ เฮ้ยมันชุดเดียวกับพวกนี้เลยว่าแต่ว่ามันเป็นสีดำอ่ะอ้าวบอสไอสัตว์บอส ไม่ไม่น่ารอด <laughs> คนดู มึงไม่ให้พี่กระทืบถึงถิ่นเลยหรือหือ มึงเกินปุยมุ้ยอ่ะ เอาดิ ยืนดูชิวอ่ะยืนดูเขาตีกันคนดูอาชีพยืนดูเขาตีกัน ตีกันมาสักสองตัวสามตัวดิเออ ถึงกับต้องร้องขอชีวิต เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้นี้เราชนะแต่แม่งเสือกชนะเราเฉยตอนนี้นี่โอ้โห เขามารับตีนแทนด้วยครับ เมียเราในอนาคตเลยบอกเลยนะครับ ฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันสู้มันไม่ได้เลยสักนิด <laughs> พลังอัศนีบาทนี่ต้องเป็นของฉัน พวกแก ต้องย่อยยับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้อะไรมาเนี่ย ของนะ God God of อะไร อ๋อ มันเป็น skill tree นะท่านผู้ชมนั่นเป็นการเรียนรู้ skill นะครับ เหมือนการอัพเขาเรียกอะไรนะ อัพ skill ลัดอะให้กับตัวตัวละครนะครับ เหมือนเล่น WarZ อัพ skill ลัด ตรงนี้นั่นให้เยอะๆนะครับ นี่นี่เขาจะบอก minion damage โอ้โหเรายัด minion damage ก่อนเลยบอกเลยนะ คนดู นี่เอา minion damage ไว้ก่อนนะครับ ลูกน้องเรา damage เยอะก็โหดตรึงเปี้ยได้เลยนะฮะ มีของอะไรใส่ เใส่หมวกเพิ่มเยโดหมวกใหม่มาโคตรตรึงมาฮะมาคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้สักหน่อย อ่ะคุยกันเรียบร้อยครับทีนี้มันให้เราไปไหนต่อโอเคขึ้นไปด้านบนฮะ ออก warp ครับ The fuck ไหม นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ เข้ามาในเมืองนะครับที่เราเข้ามาที่ตัวเมืองนะกำลังจะไปที่ตัวเมืองโอ้ยทหารแม่งนอนตายเกลื่อนเลยไปสัตว์เนี่ยสงครามไม่เคยทำอะไรให้ใครดีนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เป็นจุด warp นะครับแล้วก็เป็น map ของเรานะ เราจะไปจุดไหนเราก็ warp ได้นะครับ นี่ teleport ได้ teleport boy นี่กูตรึงก็ตรึงนี่ warp มาแล้วเหมือนกูอยู่ที่ <laughs> มันอยู่ที่เดิมไม่ใช่เลยเนี่ยอ่ะคุยสักหน่อยมันจะมี quest หลัก quest รองนะอะไรพวกนี้นะเราต้องเดินไป quest หลักสักหน่อยนะครับ เราจะเฉยไฉไม่ได้นะคนดูนะ เดินลีลงลีลานะ minion มาหน่อย เสกลูกน้องมาให้มันดูสิ ยามันก็จะมีจำกัดนะครับคุณดูนะ ลูกน้อง แล้วทำไมมีแค่สองตัววะอ๋อมันยังไม่เยอะถ้ามันเยอะมันจะเสกได้ประมาณสี่ตัว limit นี่ สามตัวนะมันไม่เยอะเท่าไหร่ ไปเราไม่จำเป็นต้องตีกับทุกคนนะครับท่านผู้ชมนะต้องตีกับ monster ทุกตัวก็ได้นะครับหมาตัวไหนเห่าเราก็ปล่อยมันไปบ้างนะครับเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น โอเค กูซัดกูซัดทั้งทางเลยนี่ว่ะ <laughs> คนดูมันก็จะมีในส่วนของระบบของเลเวลด้วยนะด้านล่างนะครับมันอยู่ด้านล่างนะ ตอนนี้เราก็เลเวลสามแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเจ๋งไหมโคตรเจ๋งโคตรอันตรายนี้ นะฮะไป let's go นี่มอนมาแล้ว ของตัวตึงๆ เดินชิวๆ ไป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 ตามเงานะเงาไอตัวดำนี่ก็จะมี mini boss ตาม map ด้วยนะครับเขาเรียกว่ามอน mini boss เออทหารวะทหารมาช่วยเราวะ
Can't you just stay quiet and
เฮ้ยมึงอย่าบ่น ทหารแม่งบ่นเก่งนะคนดูนะ บ่นบ่นอะไรนิดๆหน่อยๆก็บ่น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 แล้วก็ร้องไห้มีอยู่สองอย่างที่ทำได้ เฮ้ยหมายถึงทหารในเกมนะครับ หมายถึงทหารในเกม
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
เฮ้ยนี่แม่มันจะมีการ up skill นะมุมบนซ้ายมือนะครับบอกให้เรา up skill นี่เห็นไหมมินนุ่ง minion อะไรเงี้ย up ตามเขานะ ติ๊ก up ไปได้เลยเดี๋ยวมันก็จะ up เองอัตโนมัติเลยนะครับเราแค่กดติ๊กนะฮะมุมบนขวามือเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้ เห็นไหม minion เราเริ่มตรึงแล้วว่ะ เออโคตรตึงว่ะนี่มุมบนขวามือนะเหมือนเดิมนะครับรูปบวกนะติ๊กแล้วก็ติ๊กหนึ่งอันนะครับนี่มันจะให้เราทำการ up skill นะครับเพิ่มนิดหน่อย นะครับ up แต่ minion ได้ไหม up แต่ minion นะครับจน max เวลสามเอา minion ถ้า minion เราตีแรงเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับเราเข้าวง fight ได้ปกติ ไอ้เหี้ยบอสไอ้สัตว์เอาดิ แม่งเลย เอาถั่วลูกพี่ เอกเอกโอ้โหกูจะตายไอ้เหี้ยกูจะตาย นี่นะครับคนดูข้อหาไม่ถึก โอ้โหของ ของตกอยู่พื้นติดไปแล้วของมันจะมี rate นะครับท่านผู้ชมนะจะมี rate สีฟ้าสีอะไรนะ สีฟ้าสี เดี๋ยวนะไม่ใช่สีเทา common สีฟ้า สีสีเขียวสีฟ้าสีส้มนะครับสีแดงอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่า ทำให้มันตัวมันโหดขึ้นนะครับ แต่ item เราโหดขึ้นเมื่อกี้นี่ได้สีฟ้ามาใช่ไหมเขากดดูแป๊บหนึ่ง นี่ไงนี่ไงปลอกแขนนะครับสีฟ้านี่ใส่แล้วดีขึ้นนะจาก ดีกว่าสีเทานะครับ มันจะมีสีเขียวด้วยนะคุณดูนะสีเขียวนี่จะลอง ลองจากสีฟ้านะครับ ยังมีกอบบินเดินผ่านคุณดูว่ากอบบินจะมาตีกันวะตรงนี้ ไปไปไป วาร์ปสักหน่อย มาแล้ว เฮียบัว ไปจ้า นี่เปิด warp อีกแล้ว ล็อก warp ไว้ก่อนนะตรงนี้ มันต้องเปิดจุดไว้นะครับ อ่า teleport มาสิ teleport เพื่อ save จุดนะคนดู save จุดเกิด โอเค เสกมอนมาก่อนสองตัวสามตัว โอเคนี่ก็พอแล้วแค่นี้ก็โหดแล้วคนดูนะ ไม่จำเป็นต้องมีมอนเยอะเลย โอ้ โอ้แม่งเยอะโพดใช่ปะ เกือบตายเมื่อกี้นี่ ไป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 ลูกพี่โคตรตรึง เฮีย monster กูแม่เฮ้ย minion minion ผมแม่งใส่กับ monster ทุกตัวที่อยู่ในละแวกเนี่ย ผมเป็นอาชีพที่สบายนะครับถ้า monster เราโหดๆเก่งๆเราก็ยืนยืนได้แล้ว แต่ตัวเราต้องถึกด้วยนะไม่งั้นเราโดนแบบ มอนแบบผ่าวงล้อไม่โดนมอนกระทืบกลางวงเนี่ยอัพเกรด นี่ อัพกระโดดเพิ่มนะครับกระโดด ทำ damage ได้ เย้ โอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวร่วงบอกเลย เปิดกล่องครับ ถังถัง เราจะเจอใครวะน่ะ ลุงลุงมาทำอะไรแถวนี้นะ วิ skill เพิ่มเห็นไหม นี่มีการอ่ะ อัปเกรด skill เพิ่มนะครับท่านผู้ชมนะ ไหนนี่ดีด้านล่างด้านล่างเราใส่ได้หลาย skill อยู่นะมันตามเลเวลเรานะครับ นี่มาแล้วนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย Dark Dark Gate คืออะไรวะ ลองกดใช้ดู Dark Gate อ๋อ มันเป็น barrier ขึ้นมานะครับคุณดูนะเหมือนระ barrier ระเบิดอะ อาชีพเราแม่งชิวว่ะเดินเฉยๆก็ชนะนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เดหิว นี่แล้วก็ให้ช่างเราไปซ่อมบันไดก่อนเราต้องยืนเฝ้าไว้นะครับ ตัวเราแม่งเปราะไปหน่อยเปราะบาง เปราะบางหนังล่างไม่ อันนี้อะไร Maximum Minion Sensity จริงผมอยากเน้นไปทาง Minion Attack Speed นะ เอานี้ก่อน โอเค เน้นเน้นเน้น damage minion กับตีไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะได้แบบป้องกันได้นะครับป้องกันเราได้เห็นไหมโอ้โหเจ๊แม่งตีโคตรโหดเลยแต่ minion damage up โอเคเฮ้ยเอาอะ up รัวๆนัวๆนี่เห็นไหมเลือดเราก็มาสามแล้ว ยาเราอะใช้ได้สามอันแล้วตอนนี้นะเมื่อกี้เรา up เพิ่ม โอ้โหชิวแล้วกูทีเนี้ย
Hey, a machine also needs to rest.
ยืนยืนเสก minion ชิวๆอะแถวเนี้ย ไปไปไป โอเคให้มันนำทางนะครับเก็บ navigator ตรงนี้นะให้มันนำทางไป <laughs> easy เกินปุยมุยอะ ไปฮะ ไป skill skill นี่ วาง barrier barrier เออไอ้นั่นก็สู้กับบอสอยู่นะ บอสเราเอาไม่ลงหรอกนะครับ มีคนที่เอาเราลงได้มีอยู่สองอย่างนะครับลิฟกับเมีย <laughs> อ่ะ โอ้เดี๋ยว skill มาเพิ่มอ่ะ เราเลือกนะครับ ว่าจะเราจะเอาไหนนะครับ นี่มันจะเขียนบอกอยู่นะ instant โอเค energy อืม เอาตัวไหนดีไอ้ damage มัน three player mana cost เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเลือกสักอันหนึ่งนะครับ โลโอเค เอาตรงนี้แล้วกันนะ confirm นี่ได้ skill มาเสริมนะ นี่เราก็สามารถที่จะ บวก skill เข้าไปได้นะครับ ตรงนี้กด change นะฮะ อ๋อโอเคมันใส่อยู่แล้ว โทษที นี่นี่นี่มันต้องอันนี้ลงไป กดผิดกดถูก ไหน มันยังเปิดไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใส่ในส่วนของยานะครับท่านผู้ชมนะ install เข้าไปนะครับ นี่เป็น emergency นะครับ รีเลือดนะ รีเลือดแบบฉุกเฉินนะครับ อันนี้เข้า warp สักหน่อยนะครับ ทำไมเรายังไม่ warp เข้ามาแล้วเด้อ บักลาเด้อ โอเค กดตรึงเนี่ย มานานไหนแล้ววะตอนนี้ อันนี้ผม cast มานานมากนะ คนดูนะ ใครอยากดูแบบเกมแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ น้องๆ พี่ก็ไม่อยากจะโม้ดอกไอ้หนุ่มเอ้ย เออเอาว่ะเจอบอสว่ะ เออแม่งตัวร้ายจะชัดเลย ไอ้เสื้อดำนี่แม่งเจอกัน รู้แหละมึงตัวร้ายมึงมานี่ดิ เดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ตอนนี้แหละ มา ปฏิบัติการเสิร์ฟตีนนี่ เสิร์ฟตีนให้ชาวโลกได้รู้หน่อย มา เย้ แผ่นดินสั่นไหวปะ แต่ up level แล้วนะครับคนดูนะแต่ตัวเราแม่งชิวจริงเดินผ่านตรงไหนแม่งมีแต่คนตาย <laughs> มีแต่มอนตายห่า ดูดิ โอ้โหมันเป็นอาชีพที่โกงอะฟาร์มไวนะ ไปคนเดียวสบาย ไปลุยได้ทุก dungeon อะคนดูบอกเลย อ้าว เจอบอส ขอให้มา ขอให้มาเยอะๆ variable มาแล้วหนึ่ง damage ไหม อันนี้อะไร attack speed สี่เหรอ เดี๋ยวผมขอบวก บวกไอ้นี่หน่อยนะคนดู maximum life โอเค อย่างนี้ค่อยพูดกันได้หน่อย เฮ้เฮ้บอย ใส่ฟงใส่ฟ้าไว้สัตว์ เอาดิ minion โคตรโหดอะ minion ผมอะ ตุบตับตุบตับแตก อะไรอ่ะ easy เกิน อ๋อ mini boss อยู่นี่ แต่เพิ่งจะผ่านแถบแรกเหรอ โอเค โอ้แม่งตัวผมแม่งไปตรงไหนมีแต่ความตายมา <laughs> ไปตรงไหนต้องมีแต่ศพ เดินแค่เดินผ่านนะคนดูดูดิตายเฮียตายเกลื่อนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหลังๆนี้อาจจะต้องเติมนะ ถ้ามอนมันเริ่มแข็งแกร่งแรกๆแม่งหลอกเราคนดูมันเป็นจิตวิทยาเลยคนดูนะแบบง่ายเล่นดีเล่นง่ายอะไรเงี้ยหลังๆแม่งเฮียกูจะผ่านเลยถ้ากูต้องเติมเอาซื้อของมาใส่ แต่เกมพวกนี้ไม่ค่อยไม่น่าจะ pay to earn นะหรือเปล่าวะเหมือนเดียบูอะ เดียบูแม่ง pay to earn นะครับคนดู pay to earn หมายความว่าจ่าย แล้วเราจะเล่นแบบเก่งขึ้นไม่ใช่ pay to earn pay to win pay to win pay to earn ไม่ใช่นะครับ นี่ถุงมือนะถุงมือไหนแหลมๆมั้ง เอ อี หกเก้า damage สิบสี่ อืม ไม่มีไหน work เลยของเราตอนนี้นะ อดทนไว้ก่อน เออแรมว่ะ เอาวะ กดตรึง ไอ้เหี้ยเดินผ่านตรงไหนตายตรงนั้นอะ จะจบไหมนี่วันนี้เนี่ย แม่ง ไอ้คนดูรีบไปจัดการบอสดีกว่านะครับจะได้จบเกม แล้วเหมือนเราต้องจัดการแท่นเฮ้ยเลือดเลือดหายเลือดหาย ไม่ค่อยถึกเลยตอนเนี้ย โอ้โอ้โอ้ เอาว่ะ <laughs> โดนนวด โดนกูนวด นวดด้วยแป้งฝ่ามือ นี่ กูตายง่ายเลยคือน้อยหนุ่ม ไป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  เดี๋ยวผมจะเดินฝ่าอย่างเดียวเลยนะคนดูนะไม่แบบ ไม่เวะอะไรเยอะแยะแล้วเสียเวลาว่ะ เอาอะกูตรึง หิวกูตรึงเออไม่ใช่ มาแล้ว เฮ้บอย นี่ใช่ไหมสุดทางเลยใช่ไหมไอ้หนุ่ม ขอเข้าไปใส่ปากบอสดู เฮ้ ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง เออนี่นี่นี่บอสใหญ่บอสใหญ่อืมนวดมาสักหน่อยดิ เดี๋ยวกูจะนวดให้มึงเหมือนแป้งแบบปลาต้องโกะอะ นวดแบบนุ่มๆนุ่มเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแถบเลือดหรือแถบอะไรเนี่ยฮะ นุ่มเกิน โดนกูฉีกเหมือนปลาต้องโกะน้องๆ พี่ฉีกไอ้นี่เหมือนปลาต้องโกะ เอาไป อื โดนฉีกโดนฉีก เฮียตายง่ายจังวะไอ้เธอ แม่งกระดาษซับมัน เอาว่ะนี่เรากำจัดไปได้แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับในเจ้าตัวเกมเอ่อ Infinite Torchlight นะท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ ส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าเว็บนี้เติมถูกเติมดีเติมไม่เติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง สามแสน คนนะฮะไปเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนแล้วอย่าลืมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการพี่โคก channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า หิวโคตรตรึงว่ะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว